เดี๋ยวจะรับไม่ได้ บัวขาว สวนกลับได้ใจหลังโดนท้าขึ้นชกในเวทีดัง เดี๋ยวจะรับไม่ได้ บัวขาว สวนกลับได้ใจหลังโดนท้าขึ้นชกในเวทีดัง เพิ่งจัดไฟมันให้แฟนมวยได้รับชมไปเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาในศึก Legend of ราชดำเนิน ก่อนที่บัวขาวบัญชาเมฆนักมวยขวัญใจชาวไทยวัย 41 ปีจะชนะคะแนนนายาเนชไอมาน นักสู้จากสเปนเชื้อสายคองโกได้ในยกที่ 3 แต่นั่นก็ไม่ใช่ศึกใหญ่ของบัวขาว ที่ขึ้นชกในสังเวียนหมัดมวยเพราะเจ้าตัวมีไฟประวัติศาสตร์รออยู่ โดยไฟที่ว่าก็คือการโคจรมาพบกันระหว่างสุดยอดมวยจากประเทศไทยและฟิลิปปินส์ บัวขาวพบปาเกียว ใน The Match of Legend PACQUIAO vs BUAKAW ซึ่งมีโต้โผใหญ่อย่างนายวินิตเลิศรัตนชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Fresh Air Festival จำกัด ซึ่งล่าสุดได้มีประกาศวันออกมาแล้วว่า บัวขาวปาเกียวจะชกกันในเดือนเมษายน 2567 ทว่าเรื่องนี้กลับมีปริศนาให้แฟนมวยได้เอ๊ะกันทั้งโซเชียล เมื่อเพจหลักของ บัวขาวได้โพสต์ข้อความว่า แมตช์ที่จะต่อยกับแมนนี่ปาเกียวที่จะเกิดขึ้น ในเดือนเมษายน 2567 นี้มีสำคัญและมีความหมายสำหรับบัวขาวมากกว่าที่จะมาคิดเรื่องอย่างอื่นครับ ให้กำลังใจน้องๆ ต่อยทำหน้าที่ของตนเองกันให้เต็มที่ครับ อย่าไปกังวลหรือสับสนอะไรกัน ตอบยาวกว่านี้เดี๋ยวก็รับกันไม่ได้อีก ทั้งนี้ประโยคดังกล่าวน่าจะเกิดขึ้นเนื่องจากชาตรีสิทธิยอดธงประธานวันแชมเปี้ยนชิพ ประกาศบนเวทีในการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมีการท้าทายให้มาขึ้นสังเวียนด้วย ซึ่งชาตรี บอกชัดเจนว่า ถ้าบัวขาวจะมาร่วมชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพก็ยินดีเสมอ เพราะไม่เคยมีใครที่จ่ายค่าตัวไม่ไหว กระทั่งยอดนักมวยไทยในวัย 41 ปีได้ออกมาตอบกลับทันที แม้ไม่ได้ระบุชื่อรายการชัดเจนแต่ก็มีใจความที่สื่อถึงคำท้าทายล่าสุด อย่างไรก็ตามสำหรับไฟหยุดโลก บัวขาวบัญชาเมฆพบแมนนี่ปาเกียว จะเกิดขึ้นในวันที่ 20 เมษายน ซึ่งเป็นช่วงหลังสงกรานต์ปี 2567 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในกติกามวยสากล 6 ยกยกละ 3 นาทีพักยกละ 2 นาทีจากเดิมพักยกละ 1 นาทีโดยจะมีคู่มวยประกอบรายการ 5-6 คู่ ภาพจากบัญชาเมกยิม บัวขาวบัญชาเมก บัวขาวบัญชาเมฆ